ยังรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนชัด ว่าสวมีอำนาจหน้าที่เลือกนายกร่วมกับสส ในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเขาให้แค่ห้าปี โดยส่วนตัวผมนี่เห็นว่า ห้าปีเท่านั้นแหละ นะแต่อาจจะมาพูดอย่างนี้มันสื่ออะไร มันสื่อสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะให้เลือก นายกต่อได้รัฐบาลไวๆไม่ต้องรอสิบเดือน
อา
จึงออกมาพูดแบบนี้ไงใช่ไหมคุณนรวิชญ์นะ ถึงออกมาพูดแบบนี้ เพราะถ้าดูตามกฎหมายนี่มันชัดเจน
ค่ะ
ว่ามีเวลาห้าปี ที่สวจะร่วมเลือกนายกอ่ะนะ แต่นี่ไปยกเอาเรื่องสวรักษาการก็มีอำนาจเลือกนายกด้วยได้นะ เอาความเห็นนั้นยืนยันไหมอ่ะถ้าเอาความเห็นนั้นยืนยันตลอดเนี่ยนะต้องไม่ไปโวยทีหลังนะ
ค่ะ
นะแต่เข้าใจว่าประเด็นเนี้ยมองตามมุมกันได้แหละแต่หวังผลทางการเมืองมากกว่า ที่จะมาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณบอกว่าจะรอสิบเดือนนะมันอาจจะไม่ใช่แค่สิบเดือนอันนี้มุมของฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย อย่างอาจารย์วิษณุเครืองามวันนี้รองนายกรัฐมนตรีถูกถามเรื่องนี้ด้วย
โดยที่ถามเรื่องเกี่ยวกับการที่เสนอยืดเวลาออกไปอีก สิบ เดือนนะคะ ที่บอกว่าจะรอให้สวในหมดอำนาจในการโหวตนายก อาจารย์วิษณุเลยบอกว่าตนไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่ว่าพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และรัฐบาลเองก็ไม่อยากที่จะอยู่แบบนั้นด้วย และนักข่าวเลยถามต่อว่าแล้วเป็นแนวทางที่ก้าวไกลเนี่ยอยากจะเสนอหรือเปล่าทางด้านของอาจารย์วิษณุนะคะเลยบอกว่าตนเห็นพรรคเพื่อไทยพูดเองว่าเขาคิดเรื่องนี้เป็นทางสุดท้ายเพราะยังมีวิธีอื่นอีกตั้งเยอะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะถ่วงเวลาไปเอาแล้วกฎหมายเนี่ยเหมือนจะเปิดช่องในเรื่องนี้หรือเปล่าอาจารย์วิษณุบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือจะไปทำอย่างนั้นทำไมในเมื่อมันไม่ได้ลำบากยากเย็นในการที่จะตั้งรัฐบาลขนาดนั้นแค่หนักนิดเบาหน่อยก็ถึงได้บอกว่ารัฐบาลที่รักษาการอยู่ขณะนี้ไม่ได้อยากจะอยู่อย่างนั้นฝ่ายเขาเองก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นด้วยประชาชนยิ่งไม่อยากใหญ่อยากที่จะเห็นรัฐบาลแล้วไม่ว่าจะพรรคใดก็ช่วยเป็นรัฐบาลทีเถอะ
อืม ครับ
นักข่าวเลยถามต่ออ้าวแล้วถ้าเกิดสวหมดอายุไปแล้วล่ะขั้นตอนต่อไปจะต้องมีการคัดสรรอย่างไรที่บอกว่าสวชุดใหม่ในการคัดสรรเข้ามาแล้วชุดเก่าที่ต้องรักษาการต่อเนี่ยจะมีส่วนในการเลือกนายกได้ในช่วงรักษาการไหมค่ะ
ในระหว่างรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในระหว่างที่จะคัดสรรสวชุดใหม่นั้นสวยังต้องรักษาการต่อไปแต่ว่าไม่สามารถมีส่วนในการเลือกนายกได้ เพราะการเลือกนายกเขาล็อกเอาไว้ห้าปีพอครบห้าปีสิบเอ็ดพฤษภามันก็หมด แต่ว่าตัวสวมันก็หมดด้วย
เห็นไหม
อืม
นะอาจารย์วิษณุบอกเลยว่าชุดใหม่เนี่ยนะก็ไม่สามารถร่วมเลือกนายกได้รักษาการอยู่ก็ไม่สามารถร่วมเลือกนายกได้เพราะอำนาจ
ค่ะ
ที่ให้มีหน้าที่เลือกนายกได้เนี่ยมันอยู่ในบทเฉพาะกาล เป็นคำถามประชามติที่ถามโดยตรงสิบห้าล้านเสียงโอเค
อืม
ให้แค่ห้าปีเห็นไหมเพราะฉะนั้นทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเอาละรู้ว่าอยากรีบตั้งรัฐบาลเราก็นำเสนอมุมมองของท่านนะแต่เราก็ต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วนกับคนดูของเราเหมือนกัน
ค่ะ
ว่ามุมมองแบบนี้มีเจตนาการเมืองแอบแฝงหรือไม่ เนี่ยอาจารย์วิษณุพูดชัดส่วนเรื่องที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทีนี้
ค่ะ
นักข่าวก็ไปถามอาจารย์วิษณุด้วย
อาจารย์วิษณุก็บอกว่าขอไม่ตอบในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยพอนักข่าวไปถามนะคะว่าการที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยที่ยื่นไปแล้วเนี่ยสามารถเข้าสู่กระบวนการได้หรือไม่ อาจารย์วิษณุบอกขอไม่ตอบเรื่องนี้ เพราะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินชี้แล้วก็ต้องเคารพท่าน เมื่อผู้ตรวจการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็ต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเลื่อนโหวตนายกครั้งที่สามก็เป็นธรรมดาได้ยินว่าสภาก็จะเลื่อนอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าจะเลื่อนไปนานขนาดไหน
อ่า
อันนี้ก็อยู่ระหว่างนี้ก็คุ้มครองชั่วคราวกันไปก่อนนะคะ
ประเด็นสำคัญคือนักข่าวถามว่าว่าปฏิทินการได้นายกและรัฐบาลเนี่ยล่าช้าไปอย่างน้อยที่สุดควรจะได้เมื่อไหร่ฮะทีนี้ฮะ
ขยับแค่นี้เรายังรู้สึกเดือดร้อนทนไม่ไหวใครที่ช่างคิดไอ้ขยับไปตั้งสิบเดือน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะขยับแต่ตอนนี้ก็ ก็คงไม่มากเท่าไหร่ แต่เดือนสิงหาคมน่าจะได้รัฐบาล แต่ว่าอาจจะยังทำงานไม่ได้นะเพราะว่าคุณต้องไปตั้งคอรอมอตั้งหลายสั่งต้อง แถลงนโยบายอะไรของคุณกันอีก
อาจารย์วิษณุนี่บอกฮะว่า ใครเนี่ยไปช่างคิดให้ขยับไปเป็นสิบเดือน ตนยังมองในแง่ดีว่าเดือนสิงหาคมจะได้รัฐบาล เดือนสิงหาคม
ค่ะ
ปีนี้นะอาจารย์อาจารย์ปีนี้ใช่ไหม
ก็คือเดือน ก็คือเดือนหน้าอ่า
ปีนี้เออเดือนกรกฎาคมนะเดือนหน้านี่อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนกรกฎาแล้ว
ค่ะ
นะหวยงวดมาออกวันที่สามสิบเอ็ดด้วยนะเดือนกรกฎาอย่าลืม สิงหาคมได้รัฐบาลแต่อาจจะยังทำงานไม่ได้เพราะต้องรอตั้งคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณและแถลงนโยบาย
อืม
ก็น่าจะกลางๆเดือนสิงหาถ้าแบบนี้ ถ้าอาจารย์วิษณุประเมินนะ
ค่ะ
นะแล้วนักข่าวก็ยังถามอุตส่าห์ถามต่อไปอีกนะถ้าหาทางออกไม่ได้จริงๆล่ะอาจารย์นายกคนนอกเป็นไปได้ไหมอาจารย์วิษณุบอกเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะการจะใช้นายกคนนอกมันก็มีอยู่ในสามเจ็ด สองเจ็ดสองวรรคสองเสียงมันต้องห้าร้อยเลยนะ นะเสียงต้องห้าร้อยเลยนะในการเปิดประตูเนี่ย ขนาดสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ยังหากันลำบากเลย
ยังยากเลยค่ะ
นะมันมันลำบากมันวุ่นวายกว่ามันเป็นไปได้หมดแหละนะอาจารย์วิษณุบอกแต่มันลำบากมันวุ่นวาย เชื่อว่าเดือนสิงหาก็ได้แล้ว นะเออส่วนพรรคไทยสร้างไทยหนึ่งในแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล วันนี้ไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะนำแถลงข่าว ประกาศจุดยืนห้าจุดยืนนะหนึ่งก็คือยังสนับสนุนการตั้งรัฐบาลแปดพรรคอ้างว่าได้รับฉันทามติจากประชาชนนะ แล้วก็ตอนท้าย ยังบอกว่าจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยคือ ไม่เห็นด้วยกับการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อา
แต่รากเหง้าของปัญหาเราเห็นว่าเกิดจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะ นะนี่แถลงจุดยืนนะ
ค่ะ
ที่เพิ่มเติมมา ชัดถ้อยชัดคำคือไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นคุณหญิงสุดารัตน์ก็ต้องเห็นสิ
ค่ะ
ว่ามันมีอยู่พรรคก้าวไกลนั่นนะที่พยายามดึงดันจะแก้ดึงดันจะแก้ ทั้งทั้งที่ผมถามว่าเสียงข้างมากใน เอ็ม โอ ยู แปดพรรคเขาให้แก้หรือเปล่า
ไม่มีใครเอาด้วยเลย
ไม่มีใครเอาด้วยเลยใส่ใน เอ็ม โอ ยู ไม่ได้คุณชัยธวัฒน์ก็พูดเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ว่ามันเป็นแนวทางจุดยืนของพรรคเอง เพราะฉะนั้นตอบด้วยความเห็นผมนะ
ค่ะ
ถ้าพรรคก้าวไกลยังดึงดันจะทำอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าแปดพรรคได้เป็นนายกเห็นไหม ก็จะได้เป็นรัฐบาล แล้วก็จะได้มีคนของก้าวไกลไปยึดกุมอำนาจรัฐฝ่ายบริหาร โดยมีทัศนะและแนวคิดในทางที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันแบบที่เป็นปัญหาน่ะ แล้วคิดว่าสวเขาจะโหวตให้เหรอ
อืม
สวไม่ใช่เด็กอนุบาลเนี่ยสวไม่ใช่ว่าจะกลืนน้ำลายในตัวเองได้ภายในหนึ่งเดือน
ค่ะ
เพราะอภิปรายชัดเจนเลยวันนั้นน่ะแล้วก้าวไกลก็บอกเลยว่าไม่ลดเพดาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังเกาะกันไปอะไรจะเกิดขึ้นก็เห็นอยู่ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าก้าวไกลเนี่ยไม่เคารพเสียงข้างมากที่วันนี้ชอบอ้างเสียงข้างมากเสียงข้างมาก แต่สิ่งที่ทำให้เขาไปไม่ถึงฝั่งฝันคือการไม่เคารพเสียงข้างมากต่างหาก ถ้าคุณเคารพเนี่ยโดยไม่เดินหน้าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแม้ว่าจะอ้างว่าทำเป็นส่วนตัวของพรรคนะแต่เขาไปมีอำนาจฝ่ายบริหารไง ป่านนี้ได้เป็นรัฐบาลไปแล้วเพราะเขาเสนอให้กลางที่ประชุมเลยแล้วไม่รับเองแล้วเวลานั้นผ่านไปเรียบร้อย
อืม ค่ะ
แต่วันนี้พรรคไทยสร้างไทยออกมาแถลงแบบนี้เพื่ออะไร นี่คือคำถามอะ ทำไมถึงออกมาแถลงแบบนี้
อืม
ฮะ
แสดงจุดยืน
เออมาแสดงจุดยืนอะไรเอาป่านนี้
ค่ะ
หรือเพราะต้องการที่จะ แสดงออกว่าพรรคเนี่ยไม่เอากับหนึ่งหนึ่งสองนะแม้ว่าจะมัดอยู่ในแปดพรรค ต้องการทำให้เกิดความแตกต่างของพรรคตนเอง
อา
หรือเปล่านะคุณหญิงสุดารัตน์จึงนำแถลงวันนี้นะถ้าใช่ แล้วทำไมจึงยังอยู่ในแปดพรรคนั้นนะ หรือเพียงเพื่อต้องการสร้างภาพว่ามีความ ไม่เห็นด้วยกับการแก้หนึ่งหนึ่งสอง นะ เพราะกระแสประชาชนสังคมวันนี้มองพรรคการเมืองเนี่ย แยกเป็นสองขั้วเลย
อืม
พรรคที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองกับพรรคที่จะปกป้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองชัดเจนเลยตอนนี้
ค่ะ
โดยขั้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง ปกป้องไม่เอามาไม่เอาการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในขณะที่อีกแปดขั้วแปดพรรคร่วมเนี่ยนะมีอยู่พรรคหนึ่งที่เสียงชัดก็คือจะแก้ จะยกเลิกแต่ไปแก้ก่อนแก้ไม่สำเร็จยกเลิกด้วยกันคุณพิธา
ค่ะ
ในขณะที่พรรคอื่นๆเนี่ย คลุมเครือ นะพรรคเพื่อไทยชัดเจนว่าไม่เอาด้วยการจะ
แก้
แก้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง เขาจึงพยายามที่จะพูดคุยกับพรรคอื่นๆ แล้วคุณหญิงสุดารัตน์ก็ออกมาประกาศฉันก็เหมือนกันนะไม่เห็นด้วยกับการแก้หนึ่งหนึ่งสองนะ นี่คือการเมืองที่มาถึงทางแยกที่อาจจะต้องแยกทางไง
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญสำหรับพรรคไทยสร้างไทยคือ แล้วทำไมคุณหญิงสุดารัตน์ถึงออกมาประกาศตอนนี้ ทำไมจึงยังพยายามที่จะเกาะกับแปดพรรคร่วมอยู่
อืม
ประกาศแล้วก็ยังยืนยันนะว่าแปดพรรคร่วมยังต้องอยู่ต่อนะ ทั้งนั้นที่ตัวเองนี่ไม่เอาด้วยกับการแก้หนึ่งหนึ่งสองเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดแยกออกมาแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล เพื่อไทยเขาจะไม่เอาไทยสร้างไทยร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
อื
อันนี้ขออนุญาตถามตรงๆด้วยความเคารพ
ม ค่ะ
จึงต้องออกมาแสดงว่ายังต้องจับมือกันอยู่แล้วแปดพรรคร่วมทั้งทั้งที่เห็นเห็นอยู่แล้วตัวเองก็ยอมรับว่าความดึงดันของก้าวไกลเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกเลยถ้ากอดกันต่อก็กอดกันตายทั้งหมด
ตายด้วยกันเลย
เพราะฉะนั้นมันชัดเจนไงว่าทำไมผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคเองหรือไม่จึงออกมาประกาศแบบนี้